สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวภาคเที่ยงประจำวันพุธที่ 5 กุมภาพันธ์ 2557 กับคุณสุชาทิพย์จิรายุนนท์และดิฉันนิสาการกีตะเมกินค่ะ
ค่ะข่าวแรกมาดูท่าทีของศูนย์รักษาความสงบหรือว่าศรสนะคะที่เตรียมเจรจาขอคืนพื้นที่กระทรวงมหาดไทยในวันนี้ค่ะถ้าหากว่าไม่สำเร็จก็พร้อมที่จะจับกุมและดำเนินคดีกับแกนนำทันทีร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงผู้อำนวยการศูนย์รักษาความสงบหรือศรสยืนยันว่าหากกลุ่มกปปส.บุกรุกสถานที่ราชการจะจับกุมทันทีและย้ำกับกองทัพแล้วว่าจะไม่มีการสลายการชุมนุมอย่างแน่นอนพร้อมมอบหมายให้พลตำรวจโทจักรทิพย์ชัยจินดาผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นหัวหน้าทีมเจรจาขอคืนพื้นที่กระทรวงมหาดไทยวันนี้เวลา 14 นาฬิกา
บ่ายนี้ เจรจาไม่เป็นผล จับ ตามกฎหมาย บุกรุกสถานที่ราชการ เพราะกระทรวงมหาดไทยเป็นกระทรวงศักดิ์สิทธิ์ แล้วอยู่กันไม่กี่คนน่ะ อ้าวถ้าอยากแตกหักก็ยกไปล้อมไว้ ถ้าคุณล้อมผมล้อมต่อ คุณต้องออกไป คุณไปยึดกระทรวงมหาดไทย ไม่ได้โดยเด็ดขาด
นอกจากนี้ตนเองไม่เห็นด้วยที่จะมีการเร่งวันเลือกตั้งใหม่เพราะต้องยอมรับว่าขณะนี้ยังไม่มีความพร้อมในเรื่องบัตรเลือกตั้งและกรรมการประจำหน่วยหากเร่งรัดเกินไปก็เลือกตั้งไม่ได้เช่นเดิมซึ่งตนเองได้เตรียมเรียกผู้บังคับการจังหวัดในพื้นที่ที่ยังเลือกตั้งไม่ได้มาหารือเพื่อร่วมวางแนวทางในการรักษาความสงบและช่วยให้การเลือกตั้งเป็นไปอย่างเรียบร้อย